เชิญครับ ท่านผู้ใหญ่ประเทืองแสงเพลิง นะครับทุกท่านนะครับ นะ ท่านผู้ใหญ่ชาคริตนะครับท่านกำนัน เจริญพรแก้วสุมา ท่านผู้ใหญ่วัดเพจดงและก็ตัวแทนนะครับ
ครับตอนนี้
จากการนิคมด้วย
ท่านนายกนะครับของเราก็
ครับ
ความสำคัญของประเพณีสงกรานต์ดั้งเดิม ร่วมกันอนุรักษ์
กัน
เป็นเจ้าภาพ
ร่วมกันพัฒนา
นะครับ
นี่คือสไตล์ท่านนายกนี่ผมรู้ใจท่านนะฮะ
เพียงแต่ว่าท่านนั้นก็เป็นประธานในการ
งานครั้งนี้กระผมนายวีรพันธ์เจริญผลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคันทรงในนามของคณะกรรมการจัดงาน
ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีนะครับก็เรียกว่า ครับ มาตลอดนะครับ
และวันนี้
ครับผม
เข้าใจรายละเอียดได้มากกว่าผมนะครับ
คุยด้วยกันนะครับคุยกัน
แต่ผมเข้าใจว่าท่านสาขาบอกนะครับ
แล้วก็ WHA
ซุ้มโตโยต้านะครับหนึ่งซุ้มแต่ผมไม่ทราบเป็น
ครับ
90 ปีนะครับ เป็นผู้สูงอายุสุขภาพดีด้วยนะครับ อายุ
ที่สุดในแต่ละหมู่บ้านมาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานนั้นนะครับเข้ามาต่อแถวหลังจากที่ผู้บริหารได้ดำเนินการแล้วนะครับเมื่อแขกท่านผู้มีเกียรติรถเสร็จคณาจารย์และก็นักศึกษาปีที่3นะครับผมประทับใจนะครับท่านเหนื่อยกันไม่เป็นหรือไงก็ไม่รู้แล้วก็มีวิชาด้วยนะครับมาเป็นมวลชนสัมพันธ์สร้างความสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุนะครับก่อให้เกิด
ไม่ต้องหิ้วนะฮะเดี๋ยว ให้เจ้าหน้าที่ของเราหิ้วไปส่งที่รถได้นะครับ
ครับครับพร้อมครับเราได้จัดเตรียมงานวางแผน
เจ้าหน้าที่ของเรา
มีคำสั่งมอบหมายงานมาแล้ว
เยอะส่งที่รถ
ครับ
หรือว่าใครที่มีลูกๆหลานๆมานะครับก็มาช่วยกันหิ้วท่านใดที่ไม่มีลูกหลานมา
ทีมงานครับ นายกยังมอบไม่หมดนะครับยังมอบไม่ครบ
น้องนักศึกษาก็มาช่วยกันด้วยก็ได้เนาะ
ท่านไหนครับ
นะครับคนไหนที่ยังไม่ได้จัดนะครับก็เราจะ ลดการกำหนด